ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่อีกหนึ่งรอบนะว่า ควรทำยังไงบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วย ก็อย่างแรกเลยนะ บ้านน่ะเราควรอัพบ้านไปเลยนะ เน้นอัพบ้านไปเรื่อยๆเลย ถึงประมาณเวลสิบเจ็ดหรือยี่สิบ ยี่สิบสามก็ได้แล้วแต่เลย เน้นไปเลยครับทรัพยากรก็ช่วงแรกนี่อาจจะหายากหน่อยหลังๆมาคือหาง่ายอยู่ เพราะเรามีทหารเยอะไง ส่วนทหารนี่เราควรเน้นไปที่ไหนก็ ถ้าเราอย่างแรกนะถ้าเราเน้นตีหมีหรือตีกิจกรรมต่างๆนะก็ใช้เป็นธนูนะ เน้นธนูไปเลย ส่วนถ้าใครที่เน้นตีปราสาทหรือทำภารกิจตีบ้านตีปราสาทอะไรพวกนั้นเนี่ย แล้วก็ใช้เป็นเน้นที่ทหารราบนะ แผนก็จะเป็นแผนตีหมีก็จะเป็นอ่าหกสองสองก็ได้หรือว่าหนึ่งแปดแปดได้หรือว่าธนูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไปเลยก็ได้นะถ้าตีหมีอ่ะ ส่วนการตี ตีบ้านหรือตีปราสาทอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้เป็นหกสองสองเหมือนเดิมนะ ก็เน้นไปที่ทหารราบหกสองสองหรือว่าห้าสองสามก็ได้แล้วแต่เลย แต่ถ้าเป็นของไวกิ้งเนี่ยเวลาเราส่งให้เพื่อนอ่ะเราควรส่งแค่พวกนักดาบกับไอ้คอกม้าพอนะ ส่วนธนูนะให้เราเก็บไว้ที่บ้าน ส่วนฮีโร่เราอ่ะเราไม่ควรส่งฮีโร่ที่ที่ดีสุดที่สุดของเรานะ ส่งแค่ฮีโร่ที่เราไม่ใช้ไปบ้านคนอื่น ส่วนในการแนะนำฮีโร่เนี่ยว่าในการตีหมีเนี่ยควรใช้อะไรบ้างก็ ให้ตัวสีม่วงนะ ผมแนะนำตัวนี้ก่อนเลย ไอ้จาเบลตัวอเนกประสงค์เอ้ยไอ้เซนโกเซนโกตัวอเนกประสงค์เวลาตีบ้านหรือตีปราสาทใช้ได้หมดเลยนะ ตีหมีด้วยก็เพราะว่าเรา มันจะเอาแค่ skill นี้ skill เดียวไง ไอ้ความแรงของพลังเพิ่มขึ้นนั่นนะมันจะเอาแค่ขวาบนนะเวลาเข้าร่วมตีอ่ะ แต่เราตีเราต้องอยู่ที่ตัวแรกสุดของสามตัวนะ ส่วนอีกสองตัวมาคือเราจะใส่ตัวไหนก็ได้แล้วแต่เลย มันก็แค่เพิ่มความจุของพื้นที่เฉยเท่าที่ผมเล่นมานะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์ ไอตัวสองตัวสามอะตัวแรกคือต้องเป็นในพวกนี้แน่นอนเลย พวกเซนโกะ ส่วนต่อมาตัวสีม่วงผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยยอนอู
As the wind whispers in the reeds,
ตีมีเหมือนกัน ตีปราสาทได้ เหมือนกัน
so my sword whispers.
ส่วน
How beautiful are the cherry blossoms today?
อามาเนะผมว่าดีไหมมัน ก็ มันก็ดีอยู่นะ เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเฉยๆก็โอเคอยู่ แต่ผมแนะนำเป็นเซนโกะ ยอนอูสองตัวแรกอันนี้ก่อน
As the wind.
ถ้าหมดแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้
How beautiful.
อามาเนะส่วนตัวสีทองเนี่ย ผมแนะนำตัวแรกคืออามาดิอูสเลยนะ ตัวแบบใช้ได้ทุกทุก <laughs> ทุกสถานการณ์เลยนะอามาดิอูสเนี่ย ถ้าใครมีทุนก็ปั้นไปเลยนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นไอตัว ไหนเนี่ย นี้เลย ฮิลเดอร์
Wise man does not fear.
ฮิลเดอร์ก็ใช้ได้อเนกประสงค์เหมือน กัน
Wise man does not fear. A man.
แต่ผมยังไม่มี <laughs> ชิ้นส่วน เออ ถ้าใครถึงประมาณ late game แล้วชิ้นส่วนซ้ำนะก็เก็บไว้เลยนะ มันจะมีกิจกรรมแชมเปญเอาชิ้นส่วนไปแลก
For honor.
แลกซื้อนู่นซื้อนี่ได้หมดเลย อย่างคลิปล่าสุดที่ผมทำไว้อะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ยมัน มันจะได้ตามขั้นตามขั้นนะ ไม่รู้ว่าได้ได้ประมาณไหน ผมก็ลืมไปละ น่าจะประมาณเวลสามสิบแล้วก็น่าจะปลดล็อกอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่แพทด้วยแหละ ผมอัพอนิเมะก่อน นี่ผมจะดองไว้นะ เผื่อมีกิจกรรมอัพสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ผมค่อยใช้ ผมเป็นใส่ดองอยู่ตอนนี้ อย่าง อย่างกุญแจผมก็ดองไว้นะ ผมก็ใช้ไปหลายรอบละ อืม ส่วนตีหมีกับตีปราสาทผ่านมาแล้ว ส่วนต่อมาก็จะเป็น ไอ้ค้อนเนี่ย ค้อนมันใช้ยังไง หาจากไหน ก็ก่อนอื่นเลยค้อนอ่ะ สามารถใช้ได้จากไอ้แป๊บนะหาค้อนไม่เจอว่ะอืม นี่ไง ค้อน ค้อนมันใช้ยังไง คือเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์นะ นี่ อุปกรณ์ถ้าเรามันต้องเวลยี่สิบก่อนถึงจะเพิ่มนี้ใช้ได้ ขั้นแรกคือใช้แค่สิบนะ เลเวลหนึ่งอะ ส่วนขั้นสองนี้ใช้ยี่สิบ ขั้นสาม สามสิบ ขั้นสี่ สี่สิบ ขั้นห้าก็ห้าสิบชิ้น ก็ตามนี้เลยนะ ค้อนอะ ส่วนหาได้จากไหนก็หาได้จากหมีนี่แหละ หมีที่ผมบอกไป หมีเจ้าตีหมีไป หมีที่ผมตีล่าสุดนี้ผมตีได้เท่าไหร่เนี่ย ผมเอาแค่สามร้อยกว่าล้านเอง สามร้อยกว่าล้านก็ได้ประมาณสิบ สิบชิ้นบวกอีกเศษอีกนาน <laughs> มันก็ตีเยอะนะ พยายามให้ ให้เข้าร่วมกับไอ้คนที่เป็น top guild ของเราอะ พวกสูงๆ เราไม่ควร เราต้นเกมเนี่ย เราไม่ควรตั้งตี้ตีเองนะ เราพยายามให้เข้าร่วมกับเขาอย่างเดียวเลย แต่ถ้าถ้าใครเป็นมีทุนหน่อยก็เอาสามตัวแรกตัวไหนก็ได้แล้วแต่เลย อามาดิอูสน่ะ ตัวในประสงค์ ส่วนต่อมาเนี่ยคือตัวตีพิชิตนี่นะ ในการพิชิตเนี่ยเราควรเล่นฮีโร่แบบไหน ก็เล่นได้หลายแบบเลยนะ อย่างแรกคือห้าตัวแรกที่ดีที่สุดของเราก็ได้ หรือถ้าใครแบบอยากสร้างมีพอมีทุนแบบอยากสร้างตีเองก็ ตัวนี้ก็ได้นะ ที่ผมลงเนี่ย ไอโซอี้ <coughs> โซอี้เสร็จก็ตัวนี้ก็ได้ ฮิลเดอร์ แล้วก็เยเกอร์ เยเกอร์นะมี มันมีเหมือนมี skill ใบปะ น่าจะ skill ใบแหละ นี่ตัวนี้เลย เซตนี้ก็ได้ เผื่อใครที่มีทุนนะ <laughs> เซตนี้ไปเลย ถือว่าโหดนะ เวลาผมเจอใน พี วี พี อ่ะ ผมสู้แทบไม่ไหวเลย ถ้า ถ้าไอตัวนี้ดาวเยอะ ตัวไหนนะ เมอร์ลินอะ เมอร์ลินดาวเยอะ ถึงค่าพลังห่างกัน สองสามแสนก็สู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง นี่ไม่มี นี่ อันนี้ห่างจากผมแค่สี่ สามแสนกว่า นี่ผมตีให้ดู จาเบลก็ดีนะ แล้วแต่คนชอบเลย แต่หลักคือต้องมีนะ เมอร์ลิน ยูนิตี้ มันจะฮิว เยเกอร์ก็แล้วแต่นะ มันจะมี skill ใบไง ใบหมู่ ใบทหารพวกเนี้ย นี่ผม ผมบอกเลยมันโหดมาก เมอร์ลินมันฮิวให้เพื่อนรัวๆ เมอร์ลินให้มีเยเกอร์คือดีมาก ปั้นสองตัวนี้เลยก็ได้ ก็อีกสามตัวคือแล้วแต่เลยว่าจะปั้นตัวไหน โซอี้ก็ได้ จาเบลนี่มัน เราปั้นได้อยู่แล้วไง มันสุ่มได้จากกุญแจหรือกิจกรรมต่างๆอยู่ละ ไอ้พวก ไอ้พวกสามหนวดพวกเนี้ย มันก็แจกให้ทุกวันอยู่ละ เพตาก็ได้ อเมดิอูสก็ได้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้อยู่นะ แพทนี้ก็ยังไม่มีฮีโร่ไหนอัปเดตเข้ามา ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไออะไรดีนะ อ๋อ นี่ไง
For honor.
อุปกรณ์ ถ้าเราจะเน้นนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปที่เอาไว้เน้นทหารดาบกับทหารธนูนะ ก็เอาไปแค่ชุดกางเกงแล้วก็แหวนในพวกนี้ไปก่อน เน้นพลังโจมตีของธนูกับดาบไปก่อนนะ เน้นไปเรื่อยเลย
For honor.
ก็ถามว่าหาได้จากไหนก็ไอ้พวกกิจกรรมต่างๆนี่แหละ คอยหมั่นดูว่ากิจกรรมนี้มันให้อะไรบ้างให้บ้าง หรือไปแลกจากร้านค้าก็ได้นะ จริงๆผม ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละ เวลาตีปราสาทมันก็มีมันมีแจกอยู่นะ ผมไม่ค่อยได้ตีปราสาทไม่ไม่ค่อยได้เข้าร่วมอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลากับเพื่อนเลย นี่ อย่างพวกนี้ก็มันก็ให้ไปแลกอยู่ อย่างนี้ด้วย ผมจะเอานี้เลย จำเป็น ได้พวกนี้ด้วย ผมจะเน้นไปที่สมุดนะ เพราะว่าไอ้แผนที่เครื่องรางมันหาง่ายอยู่ละ ผมจะที่เน้นสมุดกับ ไอ้วิสัยทัศน์ช่างฝีมือนะ แค่สองอันนี้ที่ผมจะซื้อแล้วก็ ไอ้หินไว้อัพอัพไปพวกนี้ด้วยแหละ <laughs> หินอัพบ้านพวกเนี้ย ส่วนต่อมาจะเป็นไอ้ท่าเรือนะ ถามว่ามันจำเป็นมันมันจำเป็นนะ อย่าง ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็เพิ่ม stack ให้เราอยู่นะ นี่นี่เพิ่มพังเพิ่ม stack ให้ตั้ง หนึ่งจุดห้า เวลสาม เพิ่มโจมตีธนู speed การสร้างหรือ speed การรักษามีหมดเลยนะ เรา ซื้อมาอัพอัพไปเลย ก่อนที่ผมจะอัพเนี่ยผมจะเน้นอัพอันนี้ไปก่อน อัพบ้านน้ำพุไปก่อน มันเพิ่ม stack ด้วย นี่ stack แรกคือความจุการส่งออก หนึ่งพัน speed รักษา สามสิบ พลังป้องกันบวกห้า speed การรักษา สามสิบ นี่ ก็ stack ก็ประมาณนี้นะเวลาเราอัพอัพน้ำพุมาเนี่ย ความแรงของพลังโจมตีทีมน่ะบวกตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือ โคตรดีเลย โคตรสำคัญเลยเวลาเวลาเล่นกิจกรรมตีบ้านตีอะไรพวกเนี้ย ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ที่ผมรวบรวมมาก็คำถามที่ผมเจอบ่อยๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ แผนในการตีก็ผมก็บอกมาละ arena ผมก็บอกไปแล้วว่าควรใช้ตัวไหนบ้าง อืม ประมาณนี้นะ แล้วก็เวลาเราอัพเนี่ยให้ถ้าเราไม่มีสมุดไม่พอใช่ไหมให้เราให้เอาให้เราอัพไปที่ skill หนึ่งของนี่ สายบนเน้นไปที่หนึ่งหมดหมดเลยนะ อัพหนึ่งบนก่อนทุกตัวเลย ถ้าเราเหลือๆเนี่ยเราก็อัพไปเลย สอง สามใช้ไปได้หมดเลย ส่วนเพชรนะหายังไงเพชรก็ได้จากไอ้พวกนี้แหละ จากรางวัลพวกนี้แหละของกิวอ่ะเราควรไปอยู่กิวที่มัน มี active สูงๆนะ อย่างของผมเนี่ยคือมันทุกวันเนี่ยคือมีกล่องรางวัลให้ละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย เพราะว่าคนในกิวของผมเนี่ยมันแข่งตีไงแข่งตีสัตว์ร้าย ส่วนต่อมา วี ไอ พี เนี่ยก็จะเป็น นี่ สัก วี พี เจ็ด ก็เหลือเฟือแล้วนะ วี พี เจ็ด วี พี แปด อ่ะ มันก็เราต้องมาดูด้วยว่า ไอ้เวลา วี ไอ พี เราหมดยัง แล้วก็คอยมาเติมนะ สามสิบวันเติมหนึ่ง เติมหนึ่งหมื่น เติมไปเรื่อยเลย เติมไปเรื่อยๆ มันดีหมดเลยแหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย